ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ 11 กันยายน 2566 นะครับ ในวันที่ 12 กันยายนหรือพรุ่งนี้จะมีการแจกเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะครับสูงสุด 600 บาท เฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้น อาจทีนี้มาดูกันนะครับว่าใครจะได้เงินกี่บาทบ้างนะครับ หากคุณเกิดก่อนวันที่ 1 เมษายน 2506 นะครับ เกิดก่อนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ จะได้รับเงิน 600 บาท หากคุณเกิดระหว่าง 1 ถึง 30 เมษายน 2506 ได้รับเงิน 500 บาท หากเกิดระหว่าง 1 ถึง 31 พฤษภาคม 2506 จะได้รับเงิน 400 บาท หากเกิดระหว่าง 1 ถึง 30 มิถุนายน 2506 จะได้รับเงิน 300 บาท หากคุณเกิดระหว่าง 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2506 จะได้รับเงิน 200 บาท หากคุณเกิดระหว่าง 1 ถึง 31 สิงหาคม 2506 จะได้รับเงิน 100 บาทนะครับ ซึ่งวันที่ 12 กันยายนคือพรุ่งนี้นะครับ จะได้รับเงินสำหรับผู้ที่เกิดก่อน 1 มกราคม 2494 นั่นเองนะครับ ใครที่เกิดหลังจาก 1 มกราคม 2494 จนถึง 31 สิงหาคม 2500 จะได้รับเงินวันที่ 13 กันยา และใครที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2506 ถึง 31 สิงหาคม 2506 จะได้รับเงิน 14 กันยานะครับ ซึ่ง 3 กลุ่มนี้นะครับจะต้องมีการยืนยันตัวตนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในบัตรประชาชน ภายในวันที่ 26 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา ใครที่ยืนยันตัวตนแล้วไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับ และจะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ 7 กันยายน 2566 ถ้าคุณผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็รอรับเงินนะครับพรุ่งนี้ 12 กันยาถ้าไม่ได้รอ 13 กันยาถ้าไม่ได้ไปเช็คอีกที 14 กันยา 1 ใน 3 วันนี้ หากคุณอยู่ในเงื่อนไขนี้นะครับ หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ